ค่ะเราจะมาถักดอกกุหลาบกันนะคะ เพิ่งจะใช้เข็มเบอร์เล็กลงนะคะ เบอร์ 5 หรือ 1.1 มิล ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ใช้เข็มเบอร์เดิมได้นะคะ ที่เราถักตัวริบบิ้นนะคะ หรือโบ แต่ถ้าใช้เข็มตัวนี้ก็ถักให้มันแน่นหน่อยนะคะ ดอกกุหลาบจะได้ไม่ต้องใหญ่มาก ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำปม เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ เราจะถักโซ่ขึ้นมาทั้งหมด 22 โซ่นะคะ 22 โซ่ที่ 1 โซ่ที่ 2 เพื่อนๆไปถักมา 22 นะคะ ถักมาได้ 22 โซ่นะคะ จับหลักที่ 22 เอาไว้ แล้วก็ถักเพิ่มอีก 2 ต่อไปเราจะถักสัญลักษณ์ตัว T นะคะ แทงลงไปในหลักที่ 22 ค่ะ ผ่านไหมเส้นเดียวนะ ผ่านขึ้นมาแบบนี้นะคะ มี 3 ห่วงปลดหมดเลย อันนี้คือการถักที เราจะถักทีแบบนี้ไปทั้งหมด 6 หลักนะคะ อันนี้คือหลักที่ 1 ต่อไปหลักที่ 2 ค่ะ เพื่อนๆไปถักมาทั้งหมด 6 หลักนะคะ เราถักมาได้ 6 หลักแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะปิดกลีบตัวนี้ด้วยการถักโซ่ 2 แล้วก็ C ในหลักที่ 6 นะคะ คือหลักเดิมตรงนี้ C ลอดผ่านเลยค่ะ กลีบต่อไปนะคะ เราจะถักอีกแบบนึงนะคะ แบบนี้เราจะถักแค่แบบ กลีบนี้เราจะถักแค่แบบเดียวนะคะ กลีบเดียว ต่อไปเราจะขึ้นกลีบใหม่ด้วยการถักโซ่ 2 พันหัวเข็มนะคะ ด้วยการถัก T สัญลักษณ์ตัว T ในหลักถัดไป หลักที่ 1 นะคะ ต่อไปหลักที่ 2 ในหลักถัดไป นะคะ น่าจะเกี่ยวโดนอะไร หลักที่ 3 หลักที่ 3 กับ 4 เราจะถักในช่องเดียวกันนะคะ อันนี้หลักที่ 3 หลักที่ 3 นะคะ หลักที่ 4 เราจะแทงลงไปในช่องเดิมนะคะ ต่อไปหลักที่ 5 แทงลงไปในหลักถัดไปนะคะ จะแทงช่องเดิมเฉพาะหลักที่ 3 กับ 4 ให้เขาอยู่ด้วยกัน นะคะ นี่หลักที่5นะคะ จบกีบด้วยการถักโซ่2เราจะถักแค่5หลักนะ โซ่2แล้วก็ C ในหลักที่5หลักเดิมตรงนี้ค่ะ ขึ้นกีบใหม่จะทำเหมือนกีบนี้เลยนะคะ ทุกกีบจะทำเหมือนกีบนี้เลยค่ะ ต่อไป โซ่2เพื่อขึ้นกีบใหม่ พันหัวเข็มถักทีลงไปในหลักถัดไป อันนี้หลักที่1นะคะ หลักที่2หลักที่3 3กับ4อยู่ด้วยกัน 4หลักที่5ถัดไปค่ะ แล้วเราก็ถักโซ่2เพื่อจะจบกีบ เรามาจบกีบด้วยการถัก C นะคะ ในหลักเดิม ก็คือหลักที่5เมื่อกี้นี้ และเพื่อนๆก็ขึ้นโซ่2เพื่อจะถักกีบใหม่ ทำแบบเดิมเลยนะคะ ไล่มานะคะ จนสุดเลยค่ะ ถักทีหลักที่5นะคะ ก็จะสุดตรงนี้พอดีนะคะ แล้วก็โซ่2เพื่อปิดกีบ เราจะได้ ทำสุดพอดีเลยนะคะ ตรงนี้ปิดกีบด้วยการถัก C นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเก็บ นะคะ มัด2เส้นนี้ มัดปลายเชือก2เส้นนี้เข้าด้วยกัน แล้วเดี๋ยวเราจะมาม้วนนะคะ ตัวนี้คือด้านที่ถูกนะคะ เราพลิกด้าน ที่ผิดขึ้นมาแบบนี้ ด้านหลังนะคะ แล้วก็ม้วนจากตัวที่เป็น6หลักนะคะ ตัวที6หลัก ม้วนไปเลยนะคะ เพื่อนๆเอาด้ายนะคะ ด้ายเย็บผ้าแบบนี้ค่ะ ปกติร้อยไหมให้เรียบร้อยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใช้ เย็บติดกันค่ะ ม้วนตามปกติได้เลย แบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะ เสียงอาจจะเปลี่ยนไปหน่อยนะคะ เพราะว่าเผอิญว่าไมค์แบตหมดพอดีค่ะ ทำคาอยู่นะ พยายามพูดให้เสียงดังนะคะ อาจจะอู้อี้ไปบ้าง เราก็เอาเข็มนะคะ แทงได้เลย ทำการ เชื่อม เย็บติดนะคะ อันนี้เย็บยังไงก็ได้นะ ให้เขาอยู่เฉยๆค่ะ นะคะ เพิ่งจะเย็บให้ดูก่อน ค่ะ เย็บให้เขาอยู่ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะเอาไปติดกับตัว ปลายของ ริบบิ้นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปเย็บแบบนี้นะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาติดกับตัวริบบิ้นกัน แต่เดี๋ยวเพิ่งจะขอติดเป็นตัวสีดำนะคะ ตัวนี้เพิ่งทำทดลองนะ เพิ่งจะไปถักดอกสีดำมาอีกหนึ่งดอกค่ะ นะคะ เราจะมาติดปลายตรงนี้กัน เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ ระหว่างที่เพื่อนๆไปเก็บปลายไหมตัวสีขาวตัวนี้ให้เรียบร้อย เราจะร้อยไหม ตัว summer ตรงนี้นะคะ กับเข็มนะคะ เพื่อทำการ เพื่อนๆวางประกบแบบนี้นะคะ ด้านที่ถูกก็คือด้านที่เราเห็นลายตัวที่เราทำตัวสีนี้นะ ปิดประมาณนี้นะคะ ให้ปลายมันเสมอกัน แล้วก็ห่วงตรงรูตรงนี้ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวจะไม่สวย กะประมาณนี้ แล้วเราก็เย็บ ใช้ไหมตัวนี้นะคะ เย็บตามลายเนี้ยค่ะ เพื่อให้เขาอยู่ ลองต่อเล็งดูนะคะ ว่าลายไหนมันถึงจะกลืนกันนะ เย็บเพื่อเชื่อมติดให้เป็นลายแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาติดดอกกุหลาบตรงนี้กันค่ะ เพิ่งจะไปถักสีดำมาติดนะ ตัวนี้เพิ่งไปเย็บติดมาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ติดตัวเข็มกลัดเรียบร้อยแล้วค่ะ เข็มกลัดก็จะเป็นลักษณะนี้นะ อันนี้เพิ่งใช้ขนาด2 เซนนะคะ หรือว่า 1.5 ก็ได้นะคะ อันนี้น่าจะไม่ถึง2 เซนดีนะคะ น่าจะประมาณ ใหญ่กว่า 1.5 มาหน่อยอะค่ะ เพื่อนๆไปเลือกใช้ได้นะคะ เอาที่มันไม่เลยตัวโบก็พอค่ะ เย็บติดมาให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราจะมาติดกับตัวดอกกุหลาบกันนะคะ อันนี้ก็ดอกกุหลาบสีดำ ตัวปลายได้ตัวนี้อย่าเพิ่งตัดนะ เพราะเดี๋ยวเราจะมาเย็บเชื่อมกันค่ะ แล้วก็กะ ให้เขาอยู่ตรงปลายหน่อยนะคะ ประมาณช่วงนี้ แล้วก็แทงเย็บได้เลยตามปกตินะคะ ให้เขาอยู่ ประมาณนี้นะคะ เราก็เอา แทงผ่านไปได้เลยค่ะ เพื่อนๆก็ไปสอยเก็บให้เขาติด ตรงนี้ได้เลยนะคะ ผึ้งก็ติดดอกกุหลาบเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราจะมา ปักให้เป็นตัวเกสรหรือว่าดอกตูมเล็กๆนะคะ อันนี้ผึ้งก็ยังไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่ก็ พอได้ลองถักปักมาดูบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นไหมวีนัสนะ ตัวเดียวกับดอกกุหลาบตัวนี้นะคะร้อยเข็มแล้วก็มัดปมอยู่ด้านหนึ่งแบบนี้ค่ะ เราก็จะแทงผ่าน ใต้นี้เลยนะคะ กะว่าเราอยากจะได้ ให้เขาอยู่ตรงไหนนะ อันนี้ไม่มีถูกผิดนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยนะ เพราะว่าแต่ละอันที่เพิ่งทำก็จะไม่เหมือนเดิมนะ จะไม่ได้เหมือนเดิมมัดปมมาเรียบร้อยนะคะ เราก็เย็บกะ ช่วง นี่นะคะ แทงเข็มผ่านไป ได้แบบนี้นะคะ ผึ้งก็ข้ามไปก่อนแทงอีกด้านหนึ่ง ผึ้งก็จะเฉียงมาทางนี้นิดนึงนี่นะคะ เพื่อนๆไป กะเอานะคะว่าอยากได้ประมาณไหนนะพอได้ตรงนี้เสร็จแล้วผึ้งจะทำปมนะคะ ก็แค่สอยขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็พันปมนะคะ ให้เขาเป็นตุ่มๆนะ1 2 3ใครจะทำ3หรือ4อะไรก็ได้แล้วแต่นะคะนี่เพิ่งทำ3นะให้ดูจับเอาไว้นะคะแล้วก็ลูดขึ้น เหมือนเราทำปมผ้าค่ะ ออกมาแบบนี้เราก็จัดทรงเขา ให้สวยงามแบบนี้นะคะ แทงย้อนกลับไปหน่อยค่ะ แทงย้อนกลับไป อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะเห็นไหมคะมันจะเป็นปมเล็กๆ1อันนะคะ เราก็ แทงกลับไปอีกค่ะเพื่อจะทำตัว นะคะแทงขึ้นมา ให้เขาได้อยู่ตรงนี้นะเห็นไหมคะจะได้เป็นเส้นตรงนะจะได้เป็นเส้นนะคะ เป็นเส้นก้าน อย่างนี้นะคะ เพื่อให้เส้นก้านมันหนาแล้วก็ดูมีมิตินะคะ เราจะแทงย้อนกลับขึ้นไปอีกอันหนึ่งอันนี้เพื่อนๆถนัดแทงแบบไหนได้หมดนะ แต่อันนี้เพิ่งขอแทงตรงนี้นะคะ เอาใกล้ๆนะคะใกล้ๆตรงนี้ค่ะที่เดิมนี้ แทงขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วเราก็สอด ตรงตัวที่เราเนาไว้ตรงเมื่อกี้เนี่ยค่ะที่เราเย็บไปตรงเนี้ยค่ะสอดตรงนี้ สอดไขว้นะคะเพื่อให้เขามีลักษณะนูนขึ้นมาเห็นไหมคะในเส้นนะคะในเส้นเขาจะนูนขึ้นนะอันนี้ นะคะเส้นเขาจะนูนขึ้น เราก็ไขว้ตรงนี้อีกค่ะแทงไขว้เข้ามา เพื่อนๆจะเห็นไหม นะคะ แล้วก็แทงลอดผ่านอีกอันหนึ่ง วิธีทำแบบนี้นะคะเพิ่งเคยเห็นใน คลิป นะคะ เคยเห็นเขาทำแล้วก็อ่ะน่าจะเอามาประยุกต์ทำกับตัวนี้ได้เห็นไหมคะตัวนี้เขาก็จะ หนาขึ้นนะคะแล้วเราก็จะมาแตกแขนงเขาอีกสัก นะคะแตกแขนงเขาสักหน่อย แตกสาขาเขาหน่อยค่ะ เพื่อนๆก็จัดทรงจัดอะไรได้หมดเลยนะคะเอาที่เราชอบเลย มันก็จะแตกสาขาเข้ามาหน่อย เอาสักตรงประมาณตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆไปจัดตกแต่งมาได้เลยนะคะตามที่ชอบเลยนะเดี๋ยวเพิ่งจะไปขออนุญาตไปทำก่อนนะคะ ผึ้งก็ปักมาเรียบร้อยนะคะได้ลักษณะแบบนี้ นะคะ ข้างหลังก็ประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆไปลอง ทำกันดูนะคะจะเป็นขาวสลับดอกดำก็ได้ไอ้ดำสลับดอกขาวก็ได้นะคะตัวนี้จะไม่ตายตัวนะคะทำแล้วแต่เรากะว่าเราควรจะ ให้เขาอยู่ช่วงไหนถึงจะสวยนะ ก็ได้แบบนี้เรียบร้อยค่ะ บ๊ายบายนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะขอบคุณที่กดติดตามแล้วก็สนับสนุนนะคะ